ผู้พิการผู้สูงอายุรวมถึงชาวบ้านและเกษตรกรในพื้นที่ตำบลหนองตองตำบลหานแก้วตำบลขุนคงอำเภอหางดงรวมทั้งตำบลสันทรายอำเภอสารภีตำบลทุ่งต้อมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่และตำบลริมปิงอำเภอเมืองลำพูนมารอใช้บริการเบิกเงินเบี้ยยังชีพเป็นเงินช่วยเหลือผู้พิการและทำธุรกรรมทางการเงินอื่นๆที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เหมือนทุกๆเดือนที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าเป็นสาขาที่ใกล้บ้านและเดินทางสะดวกสบาย แต่ว่าหลังจากทางธนาคารได้ติดป้ายประกาศยุบธกส.สาขาหนองตองตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปผู้ใช้บริการในพื้นที่เริ่มกังวลถึงผลกระทบที่จะตามมาบอกว่าอาจจะต้องไปใช้บริการที่สาขาอำเภอหางดงแทนแต่ว่าจุดนี้อยู่ห่างออกไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตร
มาคนเดียว มันง่ายมันใกล้เนี่ย แม่เลยแบบอยากให้เปิ้นย้ายแม่มาหันไปน่ะ ว่าเปิ้นจะย้ายเอ้าเลยย้ายให้เปิ้นย้ายเนาะไม่อยากให้เปิ้นย้าย อยู่ที่ มันมีใจบะจ้างอ่ะบัตรกดบัตรอย่างนั้นนะแม่บะจ้างอ่ะ แล้วก็มามีตัวมีแค่จะเนี้ยบัตรประชาชนสมมติเนี่ยมาถอนเนี่ยกูเดือนนะ
ครับสะดวกสบายเลย มันใกล้บ้าน มันต้องวิ่งไปไกลละ มันแบบว่ามันจะ ลูกหลานจะต้องไปส่งให้ไหม เสียเวลาที่ลูกหลานอย่างเนี้ยเขาไปได้ มีเวียกมีการมีงานทำมีงานทำงานนี้แล้ว มันต้องไปส่งให้ไหม นี่มันมาคนเดียวได้เหรอ
นายกเทศมนตรีตำบลหนองตองบอกว่าประชาชนในพื้นที่เกือบทั้งหมดประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะยังมีผู้สูงอายุคนพิการที่จำเป็นต้องใช้บริการด้านการเงินกับธกส.สาขาในพื้นที่รวมแล้วประมาณ 10,000 คน ถ้าสาขาธนาคารถูกยุบย่อมส่งผลกระทบหลายอย่างตามมาทั้งความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเดินทางบางคนบอกว่าไม่สามารถเดินทางไกลได้ต้องพึ่งพาให้คนอื่นไปทำธุรกรรมทางการเงินให้แทนซึ่งต้องเสียทั้งค่าใช้จ่ายหรือว่าถูกหักจากเงินที่ได้รับและอีกครั้งค่ะก็คือความเสี่ยงถูกหลอกลวงได้ง่ายรวมทั้งเพิ่มความแออัดด้านการจราจรในตัวอำเภอด้วย
การจะยุบเนี่ยปัญหาตรงนี้ก็เกิดขึ้นละเพราะว่า ประชาชนซึ่ง การเดินทางที่ต้องไปไกลเสี่ยงต่ออุบัติเหตุระยะเวลาค่าใช้จ่ายน้ำมันแล้วก็เวลาที่ต้องเสียไปกับการเดินทางไกลขึ้นผมไม่ทราบว่าเหตุผลในการยุบหรือย้ายเนี่ย แต่ถ้ามองในรูปของว่าถ้าเกิดเขาบอกว่ามันขาดทุนแต่ขาดทุนเพื่อบริการประชาชนเขาเรียกว่าขาดทุนกำไรทำไมเราไม่คงไว้
ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการปรับลดจำนวนสาขาเป็นไปตามนโยบายจากส่วนกลางค่ะเป็นการปรับเปลี่ยนบทบาทการให้บริการเพื่อเข้าสู่ระบบดิจิทัลและลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่อย่างเช่นการเพิ่มตู้ ATM BAC Mobile และแพลตฟอร์มในโทรศัพท์มือถือแทน
นี่ก็เป็นการปรับตัวภายใต้วิกฤตภายใต้ภาวะเศรษฐกิจนะครับเพราะว่า ของธกส.เนี่ยหลังจากทำภารกิจ เป็นภารกิจที่รัฐบาลเนี่ยหนึ่งเราเป็นสถาบันการเงินเนี่ยเรื่องของ ความมั่นคงเรื่องของอะไรเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงนะครับเพราะว่าเราเป็นสถาบันการเงินนะครับค่อยๆปรับตัวนะครับแต่นี่ก็ ไม่ได้ว่า จะปิดแล้วก็พี่น้องประชาชนลำบากนะครับเราก็มี ช่องทางที่จะสื่อสารช่องทางที่จะให้บริการประชาชน